สวัสดีครับวันนี้กินทั่วทิศฮะเดี๋ยวเราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวร้าน ยาย ยายกันนะครับที่จังหวัดลำปางนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงจากรถกันไปเลย นี่นะฮะทางเข้าร้านก็เป็นแบบนี้นะครับ
แต่ที่จริงผมว่าถ่ายได้ดีนะในการโฆษณาด้วย เขาบอกได้ชื่อร้าน
อ๋อเขาเขาออกไปทำของเขาแล้วค่ะ ค่ะ เขาเอง
นี่ก็เป็นเมนูแนะนำนะฮะมีขนมจีบไส้ทะลักชุดละห้าสิบบาทด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ พอดีเขาไปทำที่เอ่อออกมาค่ะ ก็ยังว่าใช่ไหมแต่
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะฮะก็ประมาณนี้นะครับมีที่นั่งกินเยอะแยะเลยนะ ร่มรื่นดีนะฮะมีต้นมนต้นไม้ด้วย
ทำเองค่ะขนมจีบก็มีนะคะขนมจีบหนูก็ทำเอง
ขยันนะ พอขนมจีนวันนั้นก็ซื้อไปที่บ้านน่ะ
ขายอยู่เนี่ย อ๋อซื้อไปที่บ้านใช่ไหมคะ
รู้สึกจะชุดละห้าสิบมั้ง
ค่ะห้าสิบบาทเนี่ย
เอาพอดีหาโต๊ะนั่งนะ
ขายได้เนี่ยขนมจีบ เนี่ยขนมจีบเปิด
อันนี้ก็เป็นขนมจีบนะครับก็มีให้เลือกด้วยลูกโตๆเลยนะฮะ มาถึงตรงนี้ก็ต้องปิดเสียงแล้วนะครับเพราะเขาเปิดเพลงเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะก็สั่งมาก๋วยเตี๋ยวสามชามนะครับมีก๋วยเตี๋ยวหมูเปื่อยหมูสดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะสามชามนี่เป็นพิเศษหมดเลยนะสามชามนะแล้วก็แคบหมูด้วยนะครับ ก็โอเคนะปริมาณกำลังดี อ่ะลองดูวิวกันนี่ทุ่งหญ้าเอ้ยทุ่งนาเขียวขจีเห็นไหมสุดลูกหูลูกตาเลยไม่ร้อนนะครับวันนี้ที่ไปอากาศเย็นสบายเลยนะฮะ นี่นะครับก็ปริมาณก๋วยเตี๋ยวก็โอเคนะให้มากำลังดีนะครับไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะเกินไป เขาใส่ชามใหญ่มานะฮะ
เดี๋ยวก็สั่งให้เขาทำ
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ร่มรื่นดีนะ หน้าหนาวนี่ถ้าจะเหมาะมานั่งนะฮะ มาชิมกัน อืม
เดี๋ยวนะกิน
รสชาติผมว่าได้อยู่นะ
กินเถอะกินเถอะฉันหิวแล้ว
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสดนะฮะ อืม เนื้อหมูนุ่มดีนะครับ เส้นนี่ลวกกำลังดีนะไม่เหนียวเกินไป อืมร้อนดี
ไม่ให้สามชิ้นมาก่อน
แน่นอนครับก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องกินกับแคบหมูนะฮะนี่ใส่เข้าไป สองชิ้นก่อน อือหือพอมันโดนน้ำก๋วยเตี๋ยวมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะ อืม ได้ยินไหมเสียงของความกรอบ เข้ากันเข้ากันได้ดี มาถึงตรงนี้นะฮะก็ต้องมานั่งพากย์กันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเปิดเพลงขึ้นมานะฮะ ก็มีคนนั่งกินนะจะไปปิดเพลงเขาก็กระไรอยู่นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะสำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านยายๆนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะฮะ นี่ ปกตินะครับเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมก็จะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำปลานะครับใส่แค่พริกป่นนิดนึงนะฮะแล้วก็บางทีอาจจะใส่เป็นน้ำส้มสายชูนิดนึงแค่นี้เองนะฮะเพราะว่าในก๋วยเตี๋ยวอะน้ำมันอะเขาปรุงมาแล้วนะมันจะมีซอสปรุงรสอยู่นะครับมันก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะถ้าเกิดเราใส่น้ำปลาอะไรเข้าไปอีกมันก็จะเค็มเข้าไปใหญ่นะ นี่ฮะกินไปเรื่อยๆนะไม่ร้อนครับสำหรับวันนี้ลมเย็นสบายเลยนะชิลๆนั่งกันแบบ เหงื่อไม่ออกไม่เหนียวตัว นี่ก็เป็นหลังร้านเขานะครับเขาก็จะปลูกผักนะก็จะมีอะไร ใบโหระพานะครับนี่ คือผักนี่ปลูกเองนะฮะมีผักชงผักชีต้นหอมด้วยนะครับ ก็ดีนะไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะฮะทำเองนี่มีกางมุ้งให้ผักด้วยนะฮะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่ายิ่งเดินเข้าไปก็ยิ่งได้ยินเสียงเพลงนะฮะก็เป็นบรรยากาศหลังร้านนะครับที่เขาปลูกผักเอาไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีอะไรต่างๆนานานะฮะก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะ เก็บมาล้างๆแล้วก็ทำเองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ